วิธีรีเซ็ตในกรณีที่รีโมทถ่านหมดนะครับ ตอนนี้ รีเซ็ตเพื่อสตาร์ทรถนะครับ ขั้นแรกนะครับ ตอนนี้รถล็อกอยู่นะ เลื่อนตัวนี้ออกนะครับ เพื่อเราจะเอากุญแจสำรองออกนะครับ ตัวนี้มีมือเดียวนะครับ นี่นะครับ หลังจากเราเลื่อนตัวนี้เราก็ดันตัวนี้ออกนะครับ ดึงกุญแจสำรองออกมาไขเปิดรถนะครับ รถร้องก็ปล่อยนะครับ ตัวนี้จะสตาร์ทไม่ได้นะครับ สตาร์ทไม่ได้ วิธีรีเซ็ตนะครับ เอาโลโก้ Honda นะครับ ทาบที่ปุ่มนะครับ แล้วกดแทนมือเรานะครับ หลังจากที่ on ได้เราก็จะระบบการขโมยก็จะหยุดร้องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทนะครับ ก็นำรีโมทไปเปลี่ยนถ่านนะครับ ก็จะใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้าเราดับเครื่องเรายังไม่ได้เปลี่ยนถ่านนะครับ ก็สามารถสตาร์ทได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าถ้ากดไปเลยไม่ได้นะครับ ต้องใช้รีโมททาบที่ปุ่มนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้ ใช้รีโมททาบนะครับ สตาร์ทแล้วแตะไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ โอเคนะครับ